ในการที่เราจะสู้กับช้าง ที่อุ้ยอ้ายให้กลายเป็นช้างศึกให้ได้ ในการที่เราจะชนกับเสือ ที่เป็นคนที่ระบอบปรสิตที่นอนกิน ไม่ยอมให้ประเทศไทยพัฒนากอดอดีตเอาไว้ได้ เราจะชนะพวกนี้ได้ไม่ได้อยู่ที่นโยบายนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ยุทธศาสตร์ด้วย ไม่ได้อยู่ที่วิสัยทัศน์ด้วย อยู่ที่ทัศนคติ เราจะชนะระบอบแบบนี้ได้ จะชนะการเลือกตั้งได้ อยู่ที่ทัศนคติ เราทุกคนต้องมีทัศนคติเหมือนราชสีห์ ทัศนคติของสิงโต ที่แม้จะไม่ใหญ่เท่ากับช้าง จะไม่เร็วที่สุดเท่ากับเสือ จะไม่ฉลาดที่สุดเท่ากับลิง แต่คือทัศนคติที่มีความสุภาพแต่เข้มแข็ง สุภาพพร้อมที่จะทำงานเข้า